ในตอนที่แล้วเราได้อธิบายเกี่ยวกับการเป็นเจ้าของกิฟฟารีนชนิดผู้บริโภคไปแล้ว ในตอนนี้เรามาศึกษาการเป็นเจ้าของกิฟฟารีนชนิดนักธุรกิจกันค่ะ ธุรกิจกิฟฟารีนแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจากธุรกิจประเภทอื่นๆ เพราะที่นี่ท่านลงทุนน้อยและไม่มีความเสี่ยงใดๆ เพียงอาศัยความตั้งใจเพื่อเข้ามาศึกษาวิธีการทำธุรกิจ งานของท่านคือ การสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้ากิฟฟารีน โดยท่านเพียงเล่าเรื่องจริง และเรื่องดีๆเกี่ยวกับกิฟฟารีน ให้คนรอบข้างฟัง ให้เพื่อนๆของท่านเปลี่ยนที่ซื้อสินค้า จากห้างสรรพสินค้า หรือร้านสะดวกซื้อมาเป็นที่กิฟฟารีน เงินปันผลจากการแนะนำสินค้าก็จะไหลเวียนกลับคืน สู่ครอบครัวของท่านอย่างต่อเนื่อง ว่าแต่ท่านสงสัยไหมคะ ว่าเงินปันผลที่นักธุรกิจกิฟฟารีนได้รับนั้นมาจากไหน เราจะอธิบายให้ท่านฟัง ปัจจุบันนี้ช่องทางการขายสินค้าบนโลกนี้มีอยู่สามช่องทางใหญ่ๆ หนึ่ง ช่องทางค้าปลีก Retail คือการขายในห้างสรรพสินค้า หรือตามร้านสะดวกซื้อ สอง ตลาดแบบตรง Direct Marketing คือการขายออนไลน์ ผ่านทางสื่ออินเทอร์เน็ต หรือโทรทัศน์ สาม ช่องทางขายตรง
Direct Sale
ซึ่งกิฟฟารีนก็จัดอยู่ในประเภทนี้นั่นแหละค่ะ ช่องทางค้าปลีก หรือขายในห้างร้าน ถือเป็นช่องทางที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว สินค้าค้าปลีก หากขายอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อย บาท บริษัทมักมีต้นทุนเฉลี่ยจากการผลิตที่โรงงาน ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นก่อนนำสินค้าไปวางขาย บริษัทจะต้องเสียค่าโฆษณาประชาสัมพันธ์ ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และต้องเสียเงินให้กับห้างสรรพสินค้า เพื่อนำสินค้าไปวางขายอีกประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และต้องเสียเงินค่าแรกเข้า และค่าทำการตลาดร่วมกับห้างอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วต้นทุนจากโรงงาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมา เรียกว่าค่าการตลาดในช่องทางค้าปลีกค่ะ มาที่กิฟฟารีนของเรากันบ้างดีกว่าค่ะ กิฟฟารีนเองก็มีต้นทุนจากโรงงาน ในระดับที่ใกล้เคียงกัน คือ สามสิบแปดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความพิเศษคือ เรามีโรงงานเป็นของตัวเอง ไม่ต้องจ้างผู้อื่นผลิต ทำให้สามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ดี นอกจากนี้เรายังเลือกใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงในการผลิตสินค้า ทำให้มั่นใจได้ว่าสินค้ากิฟฟารีนมีราคาไม่แพงกว่าสินค้าที่มีวัตถุดิบและคุณภาพใกล้เคียงกัน และเนื่องจากเราไม่ได้วางจำหน่ายสินค้าในห้างสรรพสินค้า ดังเช่นค้าปลีก แต่เลือกใช้วิธีการสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้า และจำหน่ายในศูนย์ธุรกิจของเราเอง ดังนั้นเราจึงไม่ต้องเสียค่าการตลาด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับห้างสรรพสินค้า โดยเรานำเงินส่วนนี้มาจัดแบ่ง และกลับมาปันผลคืนให้นักธุรกิจกิฟฟารีน ตามตำแหน่งนั่นเองค่ะ สินค้ากิฟฟารีน ราคาไม่แพง และคุณภาพดี เมื่อท่านใช้แล้วชื่นชอบ ท่านก็จะรู้สึกสบายใจ ในการนำไปเล่าต่อให้เพื่อนฟัง และหากท่านสร้างเครือข่ายอย่างถูกวิธี ก็จะเสมือนกับท่านเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า ซึ่งจะมีคนอยู่ในห้างของท่านตลอดไป ห้างสรรพสินค้ากิฟฟารีนของท่าน มีสินค้าติดตลาดหลากหลายชนิด ครอบคลุมความต้องการของผู้บริโภคทุกกลุ่ม ผู้บริโภคสามารถซื้อใช้และซื้อซ้ำอย่างมีความสุข ทันทีที่ท่านเริ่มสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้ากิฟฟารีน ก็จะเสมือนกับท่านมีกระปุกออมสินตั้งอยู่ในบ้าน ทุกครั้งที่มีคนในเครือข่าย ซื้อหรือใช้สินค้า เงินที่เราไม่ต้องเสียให้กับห้างร้าน ก็จะไหลกลับมาหาครอบครัวเรา เป็นรายได้ที่สองที่มั่นคงตลอดไป แต่การจะประสบความสำเร็จกับธุรกิจกิฟฟารีนนั้น ท่านต้องมีคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดประการหนึ่ง คือหัวใจของความเป็นเจ้าของ ท่านต้องระลึกไว้เสมอว่า กิฟฟารีนเป็นกิจการของท่านเอง ทำงานแบบเจ้าของ แล้วท่านจะได้รับผลตอบแทน และประสบความสำเร็จแบบเจ้าของค่ะ